ครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag เหมือนเคย ท่านก็อยู่กับเกม Real Racing ที่เช่นเคยนะครับ โอเคนะครับชมดูวันนี้เราจะไป ซิ่งรถนี้กันดีกว่านะครับ เจ้านี้มีชื่อว่า Lamborghini Asterion LPI เก้าร้อยสิบขีดสี่นะครับ ซึ่งความพิเศษของมันคือ มันใช้เครื่องยนต์ ห้าจุดสอง ลิตร วี สิบ ให้กำลังสูงสุดถึง หกร้อยสิบ แรงม้านะครับ ผสานเข้ากับพลังของมอเตอร์ไฟอีกตั้ง สาม ตัว ซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อย แรงม้านะครับ เมื่อรวมกับพลังของเครื่องยนต์แล้วก็จะได้เป็น เก้าร้อยสิบ แรงม้าเอง และระบบขับเคลื่อนของเขาของเขาก็ใช้เป็นแบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ และความพิเศษของมันคือรุ่นหนึ่งอีกอย่างคือ ถ้าผมสังเกตจาก ด้านข้างของ Lamborghini หลายคันคือมันจะไม่มีเจ้านี้ครับ เขามันเป็นเหมือนว่ามันเหมือนเป็นเหมือน ตาครับของ Lamborghini จะแปะอยู่ตรง ด้านข้างรถใกล้ๆกับฝาถังน้ำมันนะครับ ที่จริงนะผมไป ทำสีมันได้หน่อยนึง ซึ่งสีแดงของมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันขัดๆผมไม่รู้ คือมันขัดกับคอนโซลด้านในครับ ก็เลยลอง เป็นสีขาวดู วันนี้เราจะขับ Lambo สีขาวครับ ขาวทั้งคันเลย ตัวขาว ล้อขาว ข้างในก็ขาวอีก อยู่บนแค่เบาะนะครับ ที่มันไม่ขาว ไอ้เบาะก็มีขาวด้วยนะวะเฮ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปขับเจ้านี้กันดีกว่านะครับ ฮอกเคน เฮมริงนะครับ โอเค โอ้ตั้งสี่แลบ นานจริง สลับได้ถือว่านานมากเลย โอเค โอ้โห อย่างยาว กี่คันนะยี่สิบคันได้ โอ้ ข้างๆมีข้างๆมีกี่มีมันมีด้วยด้วยว่า ปากกานีนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูโค้งโค้ง โอเค เอ้ย โห สีม่วงแป๊ดมันเลย นี่มันอะไรวะเนี่ย มันเกิดแบ็คดาเลน โอเค ข้างหน้าเป็น ก้านหนึ่งแปดนะครับ อืมดิฟ ดิฟชน ดิฟชน เป็นพอสก้านหนึ่งแปดนะครับ สองคันข้างหน้าเรา หัวสามมันก็สั้นอยู่เหมือนกันว่า ดูแล้วไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่งเฉยเอ้ยเดี๋ยวดิบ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  อืมไอ้นั่นหลุดไปแล้วนี่หว่า อะไรนะไอ้ เขาโดนสเกิร์ตเออสเกิร์ตหลุด กีไฟเบรก แต่ไฟเนี่ยก็ยังคงความเป็น Lamborghini นะครับคือ เป็นแบบเรียวๆเล็กๆ แต่รู้สึกว่าเส้นใหญ่ไปหน่อย คือหน้าตามันคล้ายกับพวกรถไฟฟ้ามันเลยประเด็น ทำผมชอบไหมผมก็ไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่นะครับผมชอบแบบเดิมๆมากกว่าที่มันเป็นแบบเหลี่ยมๆหน้าแบบหน้าแบบแบนๆมันเออผมชอบมากกว่า อย่างนี้มันดูเหมือนรถไฟฟ้าไฟฟ้าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จริงๆนะ แต่แต่แต่เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าเขาทำมาได้ดีมาก โอเค สิ่งยาวถึงแล้วทีนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เมื่อกี้เกือบชนไอ้นั่น ไอ้นะไอ้ บังเกอร์ เอ้ยดิบดิบดิบประตูหลุด <laughs> ประตูนี้เรียกว่าเปิดออกมาเลยนะครับ ดิบยาว เสียดายแม่งไม่ใช่แบบ อาร์ ดับเบิลยู ดี ไม่คงนะครับดิบมันกว่านี้อีก <laughs> อันนี้เป็นไฟมันนี่มันใช้เป็นแบบ โฟร์ wheel drive ไง มันก็เลยขับเวลาดิบๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แหมเสียดายจัง เฮ้ยดิบอืม เออเดี๋ยวชนชนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโหกับโดนแซง กับโดนแซงเลือกกับโดนแซงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะอย่ามาเบียดดิเฮ้ยเอ้ยเป็นไง อย่ามาเบียด <laughs> คิดจะมาสู้กับ Asterion เหรอ โอเค ไป โอเคจบไปนะครับกับแมตช์แรกนะครับ โอเค สามที่สิบสองสี่สิบสองวิ ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะสำหรับ คอม เวลาที่ทำได้ ก็ท่านในเกมนะความเร็วสูงสุดเป็นที่สามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถ้าจะวิ่งให้ได้ประมาณสามร้อยผมก็ต้องผมต้องหาทางยาวๆ แล้วมันก็นี่น่าจะเหลืออยู่ประมาณสองสามคันนะมั้งถ้าผมไม่ผิดอ่ะ อืม ผมเราเราก็จะไปชมรถคันอื่นกันแล้วนะครับ เกียร์หนึ่งสามแลบ ด่านนี้น่าจะไม่เต็มมั้ง ซูเปอร์สโตนมีมีหลายประเภทนะครับมีทั้งเต็มเต็มมาบางทีซึ่งเต็มเต็มบทเขาเลยเนี่ยยาวอยู่ เอ๊ะมันสนามเหรอ เอ้ยผมจำผิดหรือเปล่า มีหลายสนามนะครับที่แบบ ยาวๆอ่ะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรานี่ไง อืมโชนปากกานีไปดิ โอเคข้างหน้าเป็นสไปเดอร์นะครับ พอสเก้าหนึ่งแปดสไปเดอร์ โอ้ยเดี๋ยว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 อืมชน บิดทางนี้ออกนี่อย่างนี้เลยสวย <laughs> รถมันแรง มันหยุดยากอยู่แล้ว เฮ้ยเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปด อืมเก้าหนึ่งแปดเหรอ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวหลุดโค้ง หลุดยาวหลุดยาว เฮ้ยอืม โอเค กลับมาแว้นเหมือนเดิม แอนพ่นไฟพ่นไฟ อืมดิบดิบดิบ คือเสียงท่อทำมันเร้าใจไหมใช่มันเร้าใจแบบ Lamborghini มากอะ คือมันเป็น คล้ายๆนะเสียงเครื่องยนต์ฟ้าผสมกับ ไอ้นั่นอะ เออเสียงเครื่องยนต์ดีเซลของมันแหละ มันให้อารมณ์แบบ ดุดันมากคันนี้ เสียงท่อ โอเคไป แลบสามต่อเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหลุดหลุดหลุด หลุดอีกแล้วทำไมชอบตรงนี้จังเลยวะเฮ้ย โอเคผมยังไม่ดูขนาดนั้นว่ะ โอเคข้างในก็ อืม ข้างในนี่โหยอย่างกับ พวกจอยเกม <laughs> ปุ่มแม่งเยอะ เฮ้ยแต่แม่งดีว่ะ เป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับแต่ก็ใช้เป็นแบบ เข็มอยู่ดี ตรงกลางมีเหมือน อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรไอ้กันชนอะไอ้ แจ้งเตือนกันชนอะเออ คล้ายมันคล้ายๆกันเลย ข้างๆจะมีปุ่มนู่นปุ่มนี้ต่างๆ เอ้าผมผ่อนคันเร่งเฉย เอ้างงเลย อืมมีปุ่มไฟ คือสองทีเก้าวินี่ไม่เราเรียนได้สาม ผมเพอผ่อนกันเล่นเฉยเลยท่านผู้ชม แหม่น่าเสียดาย โอเคนะครับผู้ชมแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการ ซิ่งรถเจ้า Lamborghini Asterion LPI เก้าหนึ่งศูนย์ สี่นะครับ แต่ว่ามันไหมก็ขับมันได้ในระดับหนึ่งนะ ก็เรียกว่าก็ดี โอเคสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ